สวัสดีครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ผมมา unbox แกะกล่องรีวิวนะครับ เป็น ปลั๊กไฟนะครับ จากทาง PowerConnex เป็นปลั๊กไฟ powerbar นะฮะ ตัวนี้เป็นขนาด 6 ช่อง อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ขนาด 6 ช่อง เป็นมาตรฐานการผลิตจากประเทศอังกฤษนะครับ ใช้ ป้องกันกระแสไฟเกินได้ด้วย มีไฟ LED แสดงสถานะการทำงาน แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิด กล้ารับประกันคุณภาพด้วยวอใช่ไหม ก็แปะบังอ่ะผมอ่านไม่ออก เดี๋ยวนะ ไม่ใช่วอเยีย กี่ปีเนี่ย เยียวารันตี อะไรอ่ะ มีโลโก้ Heavy Duty ด้วยนะ ประกัน 5 ปีประกัน 5 ปี โอเค ผมให้ดูใกล้ๆ กัน 5 ปี ตัวนี้โมเดล PXC PHTN STS 06 ชื่อรุ่น Rating Voltage 250 VAC 50/60 Hz Rating Current 16 แอมป์นะครับ Max Power 3,680 วัตต์ Protection เป็น IP 20 นะครับ ก็คือ อาจจะกันฝุ่นละอองกันอะไรพวกนี้ 3,680 วัตต์ เนาะ Scan for warranty อ๋อ มีตัวสแกนให้ด้วย สแกนลงทะเบียนรับประกันเพิ่ม ขยายเวลาเพิ่มให้อีก 2 ปี นะครับ ถ้าสแกนลงทะเบียนผ่านเว็บโอเค สรุปแล้วรวมเป็น 7 ปีเนาะ มันก็แกะได้ทำไมผมไม่แกะออกมาวะ นี่ สแกนลงทะเบียนเพิ่มอีก 2 ปีจากเดิม 5 ปีนะครับ ด้านหลัง โครงสร้างพื้นฐานพร้อมจุดเด่นที่เหนือกว่าของ Power Bar แบรนด์ Power Connect ก็พูดให้ยิ่งใหญ่ไปงั้น อุปกรณ์มีสวิตช์เปิดปิดคุณภาพสูงผลิตจากวัสดุ PCABS มีฝาครอบสวิตช์มีหลอดไฟแสดงสถานะพร้อม Overload Protection ป้องกันไฟเกิน โครงสร้างภายนอกทำจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยมาตรฐานอุตสาหกรรมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานกัน ป้องกันการเกิดสนิม ภายในเสริมไปด้วยวัตถุ PVC ขึ้นรูปมาโดยเฉพาะจากโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อเป็นฉนวนการเกิดสนามแม่เหล็กหรือกระแสไฟรั่วไหลไม่สู่ภายนอก โครงสร้างหลักภายในทำจากทองแดงแท้ขึ้นรูป โดยการเชื่อมด้วยเครื่องจักรช่วยให้กระแสไฟไหลได้ดีขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ช่องเสียบภายในทำจากทองแดงแท้ 100% เคลือบด้วยนิกเกิลเพื่อช่วยลดสนิม และเสริมการคืนรูปให้อยู่ในสภาพเดิมแม้การใช้งาน มานาน มีมอกด้วยอ๋อโอเค แกะกล่องดีกว่าอ่านมาเยอะ โอ้สายไฟเขาเบิ่มเทิมเลย ในกล่องจะมี อันนี้อะไรเนี่ย น็อตยึดเหรอ ใช่ไหมน่าจะใช่น็อตยึด น็อตยึดมาให้2ตัวแล้วก็เป็นตัวเมียขันยึดนะครับ แล้วก็จะมี อะไรเนี่ย Service Guide and Manual Guide โอเค แล้วก็เป็นตัวปลั๊กนะครับ ห่อถุงพลาสติกมาให้ ตัวนี้เป็น6รูนะครับ6รู3ตา6รู1 2 3 4 5 6มีตัวตัดไฟมีไฟแสดงสถานะ แล้วก็ตรงนี้ เปิดไงล่ะ มันเปิดยังไงเนี่ย อ๋อแงะขึ้นนะครับ สวิตช์แข็งมาก นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Power Connect อยู่ด้านบน โอ้ หนามันดี หนาเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้เขาจะเป็นที่ยึดเนาะเผื่อเราเอาไปยึดกับโต๊ะกับอะไรอย่างนี้ นะครับ สายเขานะครับสาย ตัวนี้กี่เมตรเนาะเดี๋ยวผมดูก่อน ตัวนี้3เมตรนะครับสายยาว3เมตร สายเขาทนความร้อนได้ 70 องศานะครับ ใช่ไหมวะ 70 องศา C ใช่ 70 องศานะครับ สาย VCTG 1.5 มิลคูณ3 เซนหรือเปล่า 3 เซนเลยเหรอ อะไรคือ 3 เซน 3 4 ไม่รู้เขาดูยังไงเนาะ เอาเป็นว่าใหญ่ ใหญ่นะครับ ใหญ่ เดี๋ยวผมเทียบกับสาย power supply คอมให้ดู นี่เนาะ สาย power นี่เล็กไปเลยนะครับ อันนี้ใหญ่ ทีนี้ด้านหลังตัวปลั๊กรางก็จะเป็นสเปคบอกเหมือนเดิมนะครับ 16 แอมป์ 3680 วัตต์ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูว่ามันหนักเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ มันเบาๆ แต่ว่างานประกอบเขาแบบดูแน่นหนาดีนะครับ ลองชั่งน้ำหนัก ชั่งยังไงอ่ะ ไฟบังมองไม่เห็น เดี๋ยวผมเหยียบมาก่อน มันชั่งลำบากอันนี้ ตัวเลขนี่นะครับ920 กรัมนะครับ ก็เกือบโล เนาะ920 21 20 กรัมประมาณนี้นะครับ โอเค เขย่าดูข้างในนะครับ ไม่มีเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กเลย แน่นทุกอย่าง นะครับ แน่นมาก ผมอยากถอดให้ดูเหลือเกิน ถอดไงวะเนี่ย ตรงรูนะครับ เขาจะมีบอกด้วยเนาะว่าเป็นอะไรอะ L N L N เนี่ย เราก็เสียบให้ถูกก็ได้ รูนี้เป็น N รูนี้เป็น L นะครับ N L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  เนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า PowerConnex Powerbar 6 ช่องนะครับ 3 เมตร นะครับ ก็สำหรับการ unbox แกะกล่อง ปลั๊ก ก็มีเท่านี้นะครับ ไม่ได้ลองอะไรให้ดูหรอก เพราะว่า ไม่รู้จะเอาอะไรมาเสียบให้มันถึง 3,600 วัตต์เนาะ <laughs> หาของเสียบไม่ได้นะครับ ก็เป็นว่างานเขาดีมากนะครับ แน่นหนาเขย่านี่แทบไม่มีอะไรสั่นเลยข้างใน ปกติอันแบบ กระหลงโป้งกระเหล่งเป้งอะไรจะมีก็แก๊กก็แก๊กบ้างข้างใน อันนี้เสียงหัวฟาดนะไม่ใช่ <laughs> โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาไป เสียบใช้แล้วก็ไปลงทะเบียนเพิ่มอีก 2 ปีเป็น 5 ปี เอ้ยเป็น 7 ปีนะครับ เพราะว่าตัวปลั๊กเขามี 5 ปีแล้ว ก็ ยี่ห้อนี้นะครับ เขามีให้หลายขนาดมาก มี 3 เมตร 5 เมตร 2 เมตร 10 เมตร แล้วก็มี 3 ช่อง 4 ช่อง 6 ช่อง 8 ช่อง 20-30 ช่องก็มียาวๆนะครับ ก็เลือกใช้กันเอาว่าใครใช้กี่ช่องนะครับ ก็ของผมก็จะมีประมาณ มีคอม จอ ลำโพง เครื่องมิก แล้วอะไรอีกอะ ก็เหลือไว้อีก 2 ช่องเอาไว้แบบชาร์จโทรศัพท์อย่างนี้นะครับ ก็สบาย สบายเลยนะครับ ยิ่ง อะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์เราทุกวันนี้ก็ไฟสูงๆเท่านั้นเลย 50 วัตต์ 60 วัตต์นะครับ ใช้ของดีไปเลยก็จะอุ่นใจกว่า นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ